ราหูย้ายอังคารร่วมพระเสาร์เล็ง เมษพฤษภเมถุน ธนูสิงห์กัน มีเคราะห์หนักปัดเป่าเสริมดวงได้ ด้วยน้ำพุทธมนต์ในรูปแบบน้ำหอม เพียงแค่คอมเมนต์โดนใจก็รับไปเลย รับฟรีกับกิจกรรมทางช่อง ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีค่ะ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เรามีอะไรจะมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมได้เลยค่ะ
เก้าพันไม้ที่เหมาะกับการปลูกริมรั้วป้องกันโจรขโมย ในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคือง โจรขโมยมีมากขึ้นทุกวัน เราทุกคนคงต้องพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยให้แก่ตัวบ้าน และทรัพย์สินของตัวเรา ซึ่งวิธีการรักษาความปลอดภัยให้แก่บ้าน นอกเหนือจากการติดตั้งกล้องวงจรปิด ติดตั้งสัญญาณกันขโมย หรือแม้กระทั่งติดเหล็กดัดแล้ว การปลูกต้นไม้ที่มีหนาม หรือไม้พุ่ม เพื่อช่วยอำพรางสายตา และทำให้โจรเข้ามาภายในบ้านได้ยากลำบาก ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจ ฉะนั้นในวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดู เก้าพัน ไม้ที่เหมาะกับการปลูกไว้ริมรั้ว เพื่อป้องกันโจรขโมยกันค่ะหนึ่ง สลัดได ไม้ยืนต้นขนาดเล็ก จำพวกเดียวกับกระบองเพชร มีความสูงประมาณ สามถึงหก เมตร มีลักษณะเป็นหนามทั่วทั้งลำตัว ปกคลุมตามข้อต่อใบ และภายในยังมียางสีขาวซึ่งเป็นพิษ หากถูกผิวหนังจะระคายเคือง ซึ่งต้นไม้นี้ถือเป็นไม้ยอดนิยม ที่คนส่วนใหญ่นำมาปลูกไว้รอบริมรั้วบ้าน เพื่อช่วยป้องกันคนและสัตว์ไม่พึงประสงค์สอง อากาเว่ ไม้ล้มลุก ซึ่งเป็นพุ่มที่ปลายใบและขอบ มีลักษณะเป็นหนามแหลมแข็ง มีทั้งสีเทาและน้ำตาล ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี และต้องการน้ำน้อย และแสงแดดเต็มวัน ใช้วิธีการปลูกแบบเดียวกับแคคตัส สามารถใช้ปลูกประดับภายในสวนได้ แต่ไม่ควรที่จะปลูกในสนามเด็กเล่น หรือบริเวณทางสัญจร สาม เข็มดุกัน ไม้พุ่มขนาดเล็กทรงพุ่มกลม ใบมีลักษณะหนาและแข็ง อีกทั้งตรงส่วนปลายใบมีหนามแหลมคม ชอบดินร่วนปนทราย สามารถระบายน้ำได้ดี มีความทนต่อสภาพแห้งแล้งที่มีแสงแดดเต็มวัน ดอกมีกลิ่นหอมตอนกลางคืน เหมาะจะปลูกประดับกระถางหรือปลูกลงกลางแจ้ง เพื่อไว้ประดับสวนหิน ริมสระว่ายน้ำ ริมทะเล แต่ไม่ควรปลูกใกล้สนามเด็กเล่นหรือบริเวณทางสัญจร สี่ ข่อย ไม้ต้นพุ่มหนา มีความสูงประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร นิยมปลูกเป็นไม้ริมรั้ว เพราะพุ่มแน่นจากโคนถึงยอด และหากหมั่นตัดแต่งพุ่มก็จะแน่นมากขึ้น ลักษณะใบมีขนาดเล็กลง เป็นรั้วที่มีความสวยงาม หรือปลูกเป็นแนวเพื่อแบ่งอาณาเขตภายในสวนก็ยังได้ ห้า รัตนา ไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีความสูงประมาณ สามถึงสิบ เมตร ลำต้นและกิ่งก้านมีหนามแหลมคม ดอกมีสีเหลืองและประสีแดง มีกลิ่นหอมออกดอกช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน เป็นพืชทนแล้งชอบดินร่วนปนทราย โดยระยะเวลาในการปลูกที่เหมาะสมคือ สองถึงหก เมตร เหมาะจะปลูกบริเวณมุมบ้านหรือสวนหย่อม มีลักษณะโตเร็ว แต่ลำต้นและกิ่งก้านมีหนาม จึงไม่ควรที่จะนำมาใช้ปลูกในสนามเด็กเล่น หรือบริเวณที่มีการสัญจรอยู่ตลอดเวลา หก ต้นไทร พันไม้ยอดฮิตที่นิยมนำมาปลูกบริเวณริมรั้ว ชนิดที่ใช้กันอย่างแพร่หลายจะมีทั้งไทรเกาหลี ไทรอินโดและไทรทอง โดยความสูงของต้นไทรที่นิยมนำมาใช้ทำเป็นกำแพงกั้นริมรั้ว จะอยู่ที่ความสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร และแม้ต้นไทรจะประดับทุกชนิด และแม้ไทรประดับทุกชนิดจะสามารถเติบโตได้ง่าย และไม่ต้องดูแลใส่ปุ๋ยกันเป็นพิเศษ แต่การตัดแต่งพุ่มไทรบ่อยๆก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น เนื่องจากไม้ชนิดนี้เติบโตค่อนข้างรวดเร็ว จึงควรหมั่นตัดแต่งเป็นประจำทุก สามถึงหก สัปดาห์ เพื่อไม่ให้แตกกิ่งก้านมากหรือยาวจนเกินไป เพื่อทำให้กำแพงดูไม่รกและเป็นระเบียบ อีกทั้งการทิ้งไว้นานอาจทำให้การตัดแต่งในครั้งต่อไป สามารถทำได้ยากลำบากมากขึ้น เจ็ด กุหลาบเลื้อย ไม้พุ่มกึ่งเลื้อยหรือไม้เลื้อยขนาดเล็กถึงขนาดกลาง สามารถพาดเลื้อยได้ไกล สองถึงห้า เมตร ลำต้นและกิ่งก้านมีหนามอยู่ ชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดี และควรหมั่นตัดแต่งไม่ให้เลื้อยรก โดยพันธุ์ที่นิยมนำมาปลูก ได้แก่ พันธุ์แองเจล่า แคลมาติน ค็อกเทล โพรสเปอริตี้ หรือลาเวนเดอร์ดรีม แปด กุหลาบพุกาม ไม้พุ่มขนาดเล็กถึงกลาง มีความสูงได้ถึง ห้า เมตร กิ่งก้านมีลักษณะอวบน้ำ และมีหนามแหลมยาวเป็นกระจุก ดอกมีสีส้มหรือสีแดงส้ม ชอบดินที่มีลักษณะร่วนหรือดินร่วนปนทราย ไม่ชอบบริเวณน้ำขัง ต้องการแสงแดดตลอดทั้งวัน และแม้พื้นที่ดินจะเค็ม กุหลาบพุกามก็สามารถที่จะเติบโตขึ้นได้ เก้า กุหลาบเมาะลำเลิง หรืออีกชื่อคือกุหลาบเทียม เป็นไม้พุ่มที่บางครั้งมีลักษณะคล้ายไม้เลื้อย มีความสูงประมาณ สองถึงห้า เมตร ดอกจะมีสีม่วงอมชมพูหรือสีม่วง เจริญเติบโตได้ง่าย ไม่ต้องใช้การดูแลรักษามากนัก โดยในที่นี้แนะนำให้ปลูกบริเวณริมรั้ว หรือริมหน้าต่าง เพื่อช่วยป้องกันโจรขโมย และสัตว์ร้ายที่จะเข้ามาภายในบ้านได้เป็นอย่างดี และทั้งหมดนี้ก็คือ เก้าพัน ไม้ที่เหมาะกับการปลูกริมรั้วเพื่อป้องกันโจรขโมย ที่ทางเรานำมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ แอดมินหวังว่าบทความนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรต่อบทความนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับแอดมินได้นะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปทางเราจะนำเรื่องอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะคะ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ หากถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆกันค่ะ